สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่บ้านแฝดค่ะร้อยตารางวาสามห้องนอนสามห้องน้ำที่นิคมพัฒนานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู บ้านด้านในนะคะ ว่าบ้านเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่ตรงนิคมพัฒนานะคะ แล้วก็ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ใกล้ถนนหลักสามสามเจ็ดห้าเพียงแค่ไม่ถึงสองร้อยเมตรเลยนะคะ เข้ามาในซอยบ้านหลังนี้อยู่ขวามือค่ะ ก็สังเกตง่ายๆคือมีต้นขนุนอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็บ้านเลขที่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เราอยู่หน้าบ้านพอดีนะคะนี่คือบ้านเลขที่นะคะ นี่คือตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ หน้าบ้านนะคะ นี่เข้ามาสมมุติว่าอันเนี้ยมาจากหน้าปากซอยนะคะ นี่คือข้างหน้าคือหน้าปากซอยเราขับเข้ามา บ้านหลังนี้จะอยู่ขวามือจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นี่คือหน้าบ้านเดี๋ยวเราจะพาดูด้านในเนาะ อ่ะบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านแฝดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยเนาะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้คือหน้าบ้านนะคะ ก็ร้อยตารางวาค่ะ จะมีพื้นที่ด้านหน้าเหลือค่อนข้างเยอะมากนะคะ มากกว่าห้าสิบตารางวา ถ้าเกิดว่าเอ่อ ใครที่แบบว่าชอบอยู่บ้านนะคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็สามารถทำสวนทำสระว่ายน้ำได้อีกนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องทำรั้วขึ้นสูงอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราพาเข้าด้านในนะคะ ด้านหน้าก็จะมีนี่เลยค่ะ มีต้นขนุนต้นนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราพาดูในบ้านนะคะ นี่เลยเป็นพื้นที่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ บ้านเนี่ยเอ่อไม่ได้มีคนเช่านะคะ เป็นบ้านเปล่าๆเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนนะคะ ด้านข้างบ้านจะเป็นแบบนี้รั้วด้านข้างก็จะเป็นรั้วลวดหนามแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีพื้นที่เหลือ จริงๆสามารถเป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าเป็นพื้นที่ห้องครัวได้อีกนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังนะคะจะเป็น น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นโกดังหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีรั้วสูงแบบนี้เลยค่ะ นี่คือพื้นที่ด้านหลัง นี่จริงๆปิดทึบเลยก็ได้นะคะ นี่เลยเนาะเดี๋ยวเราให้ดูด้านในอีกทีนึงอันนี้ให้ดูด้านข้างก่อน ด้านข้างมีส่วนหนึ่งคือประตูตรงนี้ก็สามารถเปิดเข้า ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเนาะ จริงบ้านหลังนี้ถูกมากนะคะ ร้อยตารางวาเราขายแค่สองล้านสี่เนาะ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านใน พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นส่วน ห้องโถงแบบนี้ ตรงนี้จะไม่ยังยังไม่มีแอร์นะคะ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องรับแขกได้ เนาะแล้วก็ นี่เลย พอเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ก็ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำรวม ถือว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนาะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสวนใต้บันได นะคะส่วนใต้บันไดนี่เป็นห้องน้ำนี่เลยถือว่าเป็นห้องน้ำอยู่อยู่อยู่ใต้บันไดได้ด้วยนะคะแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน ห้องครัวห้องทำอาหารนะคะก็จะมีไฟให้แบบนี้ตกแต่งสีสันนิดหน่อยนะคะแต่ก่อนนะคะเคยมีเคยเคยติดตั้งตู้ดูดควันเอาไว้ให้แบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็อาจจะ ทำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้เอาออกไปแล้วเนาะแล้วก็ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็สามารถเปิดออกหลังบ้านได้นะคะ ขออนุญาตเปิดแบบนี้ นี่นะคะก็จะออกสู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ สามารถเป็นพื้นที่ซักล้างได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะพาดูด้านบนนะคะนี่คือส่วนด้านในถือว่ากว้างมากเลยนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะอันนี้เป็นส่วนตัวในบ้านนะคะบ้านหลังนี้สองชั้นเนาะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นด้านบนนะคะนี่เป็นบันไดขึ้นด้านบน ก็ แบบนี้เลยค่ะ นี่ขึ้นมาแล้วก็จะมีแชนเดเลียตรงนี้นิดนึง <laughs> สีแดงนะคะสวยงาม เนาะ อ่าโอเคขึ้นมาด้านบนอ่ะเราก็จะเจอห้องน้ำก่อนอันดับแรกเป็นห้องน้ำถือว่าเป็นห้องน้ำรวมสำหรับด้านบนนะคะเพราะว่าด้านบนเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่สามห้อง จะมีห้องน้ำรวมอยู่หนึ่งห้องนะคะแล้วก็มีห้องนอนหลักอีกหนึ่งห้อง ห้องนอนแรกก็จะเป็นห้องนี้นะคะจะมีแอร์อยู่ด้วยนะคะถือว่าเป็นห้องนอนที่สมบูรณ์แบบนะคะแต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นนะคะมีแอร์ให้อย่างเดียวเนาะ นี่เลยเป็นห้องแรกนะคะเป็นห้องนอนห้องแรก ห้องนอนห้องที่สองก็ขนาดเดียวกันเลยค่ะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ห้องนี้จะไม่มีแอร์ให้นะคะก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะอาจจะต้องติดตั้งผ้าม่านเพิ่มกับ ส่วนตัวแอร์ค่ะก็จะมีเดินสายไฟไว้รอแล้วนะคะ นี่เลยเนาะ หลังจากนั้นก็จะไปดูห้องนอนหลักนะคะห้องนอนหลักซึ่งเป็นห้องนอนที่กว้างมาก จะเป็นห้องนี้นะคะซึ่งห้องนี้ค่ะจะมีหน้าต่างด้านหนึ่งที่สามารถมองออกไปด้านหน้าหน้าบ้านได้เนาะ ห้องนอนนี้ถือว่าเป็นห้องนอนหลักจะมีขนาดที่กว้างมากแล้วก็เห็นไหมคะ ดูวิวตรงหน้าต่างจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านสองชั้นแต่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลยก็ทำให้เราก็จะเห็นวิวที่ค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าโล่งโปร่งสบายไม่มีอะไรมาบังทัศนียภาพเนาะแล้วก็ห้องนี้ค่ะก็จะแบ่งส่วนสำหรับ เป็นส่วนนี้ถือว่าเป็น ห้องแต่งตัวหรือห้องเก็บของหรือว่าใส่เสื้อผ้าได้นะคะบริเวณนี้เนาะก็มีจัดชั้นเอาไว้ตรงนี้สามารถติดตั้งไฟเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้เนาะ นี่คือเป็นห้องนอนหลักแล้วก็ห้องนอนหลักห้องใหญ่นี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวแบบนี้ค่ะ มีห้องน้ำอยู่ภายในแบบนี้นะคะนี่คือเป็นห้องน้ำภายในห้องนอนหลักนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ถือว่าเป็นห้องนอนที่กว้างห้องเดียวบนชั้นบนนะคะ มีลักษณะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นแต่ว่า ห้องนี้จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะห้องนอนหลักเนาะ ก็เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะเป็นเป็นบ้านแฝดนะคะหลังนี้บ้านแฝดก็จะมีหลังที่ติดกันแต่ว่า แม้ว่าจะมีผนังที่ติดกันแต่ว่าเราจะไม่ได้มีเสียงจากข้างบ้านมาหาเรานะคะเพราะว่า มีการแบบป้องกันไว้อย่างดีเนาะนี่แหละค่ะก็จะเป็นห้องนอนส่วนอีกห้องนึงเนาะ นี่เลยให้เห็นภาพชัดๆสำหรับชั้นบนนะคะเราขึ้นบันไดมาเราก็จะเจอห้องนอนซ้ายมือสองห้องนะคะแล้วก็เป็นห้องน้ำแบบนี้ แล้วก็เป็นห้องนอนหลักแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะนี่คือพื้นที่ด้านบนเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะก็นี่ราคาห้องด้านบนก็ สวยงามนะคะ โอเคเดี๋ยวเราพาลงนะคะ ตรงบันไดนี่คือเป็นบันไดลงบันไดลงก็จะมีแค่ไฟ ไฟโคมไฟด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็ลงมาก็จะเป็นชั้นล่างเลยตรงนี้ค่ะ นี่เลยเนาะก็ถือว่าสวยงามนะคะบ้านหลังนี้อาจจะต้องเติมสิ่งที่ต้องเติมก็คือผ้าม่านก่อนอันดับแรกนะคะส่วนแอร์เนี่ยมีให้สองตัวแล้วนะคะแต่ว่าซื้อเพิ่มถ้าเกิดซื้อเพิ่มก็คือจะเป็นซื้อเพิ่มห้างด้านล่างนะคะเพราะว่าด้านล่างยังไม่มีแอร์ให้แต่ว่าดูจากบรรยากาศแล้วถ้าเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยลมก็จะพัดเย็นสบายเลยเพราะว่าบริเวณรอบข้างนะคะ บ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวจะมี จะมีบ้านหลังนี้กับที่เป็นบ้านแฝดนะคะที่เป็นสองชั้นเท่านั้นเองนอกนั้นก็จะไม่มีที่เป็นสองชั้นมาบดบังแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเคส่วนนี้ก็สวยงามเป็นส่วนห้องครัวนะคะบรรยากาศรอบๆชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ สวยงามมากบ้านหลังนี้ สามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะหนึ่งร้อยตารางวา แล้วก็จริงๆจอดรถข้างหน้าได้เยอะมากเพราะมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่คือเป็นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นพื้นที่ที่เหลืออยู่นะคะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าสามารถทำประโยชน์ได้ เยอะมากสำหรับบ้านหลังนี้นะคะนี่เลย หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสิบสี่เมตรนะคะ นี่เลยค่ะบ้านหลังนี้เนาะ สำหรับท่านไหนที่สนใจบ้านในแถวนิคมพัฒนานะคะก็ บ้านหลังนี้แนะนำเลยนะคะสองร้อยตารางวาสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะนี่ให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค ถือว่าสวยงามนะคะจริงๆไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ต้องเพิ่มนิดนึงนะคะ บ้านหลังนี้สามารถยื่นกู้ได้ถึงสองล้านห้านะคะใครที่จะยื่นกู้เนาะก็เรายินดียื่นกู้ให้ฟรีนะคะใครที่แบบว่า มีเป็นงานประจำอยู่นะคะแล้วก็มีฐานเงินเดือนที่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรายื่นกู้ให้ฟรีเช่นเดิมค่ะหวังว่าบ้านหลังนี้ก็จะถูกใจหลายๆคนนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบบ้านที่มีบริเวณเยอะๆแล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถทำประโยชน์เพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักทำสวนครัวหรือแม้กระทั่งสามารถทำเป็นสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะเพราะว่ามีพื้นที่เหลือเยอะแล้วก็จอดรถด้านในก็ค่อนข้างหลายคันเลยละค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะทำเลตรงนี้ค่ะถ้าเกิดจะไปนิคม ดับเบิลยู เอช เอ อะค่ะแค่ไม่ถึงห้านาทีนะคะแล้วก็ถัดไปก็จะมีโลตัสนิคมพัฒนาที่เป็นโลตัสใหญ่อะค่ะก็ประมาณสิบนาทีจริงๆไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำอะค่ะอาจจะเจ็ดนาทีประมาณนี้ก็ถึงหรือว่าจะไปถนนสายสามหกตรงนี้ก็ประมาณสิบนาทีถึงเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ทำเลที่ดีบ้านหลังนี้ถ้าสมมติเราซื้อไว้แล้วเราไม่อยู่ไม่ไม่พักที่นี่นะคะเราก็สามารถปล่อยให้เช่าได้บริเวณแถวนี้ค่ะก็จะเช่าหลักกันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหมื่นเหมือนกันนะคะสำหรับเป็นบ้านบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะสามารถทำเป็นบ้านเช่าได้ด้วย หรืออีกมุมหนึ่งนะคะที่แนะนำก็คือว่าทำเป็นบ้านแบบพูลวิลล่าเช่ารายวันนะคะเพราะว่าบริเวณนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นโรงงานที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะก็เหมาะสำหรับญาติพี่น้องของพนักงานแถวนี้ค่ะที่จะมาเยี่ยมญาติประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้วันหยุดพักผ่อนด้วยกันในครอบครัวแบบนี้ค่ะการทำเป็นบ้านพูลวิลล่าให้เช่ารายวันก็จะเป็นอีกทางนึงในการที่จะสร้างรายได้ให้กับบ้านหลังนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจตรงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาสามห้องนอนสามห้องน้ำราคาเพียงแค่สองล้านสี่เองค่ะ รวมทุกอย่างเลยรวมค่าโอนรวมต่างๆหมดเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ